สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผมครูครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผม Pasana ภูมิประเทศจาก Pasana Ranch นะครับ
ครับผม
ตั้งอยู่ที่ตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์สำหรับหมายเลขติดต่อก็ 0990957288 ครับ ปัจจุบันของผมจะเลี้ยงวัวอเมริกันบราห์มันเลือดร้อยนะครับ
ครับผม
ตอนนี้มีอยู่ 4 แม่
อืม
ผสมแล้วกำลังจะคลอดอยู่ 3 แม่เดือนกรกฎานี้
ครับผม
เหลืออีกแม่รอผสม ครับเลี้ยงในปริมาณที่ จำกัดที่ควบคุมได้ที่ ตัวเองไม่เดือดร้อน
ครับผม
ผมใช้เนื้อที่เลี้ยง มากพอสมควร 44 ไร่ล้อมรั้วทั้งหมดไปเดินแปลง
ครับผม
แทะเล็มหญ้าตามธรรมชาติ เป็นอเมริกันบราห์มันเลือดร้อย
ครับผม
ครับ ก็มีเป็นสายของ SG ตอง 1/1
โอ้โห
เป็นสายของมิสเตอร์ HK อเมริกา 280 นี่
โอ้โห
ครับ แล้วก็อีกแม่หนึ่งก็มาจากทางสายวินแล้วนะวินเชสเตอร์แมกนัมที่เขานิยมกันนะ
โอ้โหแต่ละตัวนะครับผม
ก็พยายามเอาพ่อพันธุ์เลือดดีๆมาผสม
ครับผม
ก็แล้วแต่ไม่แน่นอนเพราะผม ต้องการทดลองด้วยต้องการปรับปรุงสายพันธุ์ด้วยบางทีผมอาจจะผสมข้ามเหล่าไปเลย
ครับผม
อย่างเช่นเอาสีเทามาลงใส่สีแดงอะไรเงี้ย
อืม
เพื่อต้องการมัดกล้ามเนื้อหรือโครงสร้างอะไร
ครับ
ส่วนถ้าเราต้องการเป็นสีแดงเราก็ค่อยเอาพ่อแดงๆมาใส่
ครูได้ติดตามข่าวอยู่ใช่ไหมครับตอนเนี้ยปลดล็อกวัวพม่านำเข้าไทยแล้วนะครับผมตอนนี้คิดเห็นอย่างไรบ้างครับมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง
ก่อนจะถึงความคิดเห็นนี่ ขอแสดงความรู้สึกก่อน
ครับผม
ว่ามีความรู้สึก สลดสังเวชนะแทน
อืม
เกษตรกรรากหญ้าผู้เลี้ยงวัวแบบพื้นบ้านแบบชาวบ้านเนี่ย
ครับ
ซึ่ง ในเรื่องของ demand supply
ครับผม
ความต้องการการซื้อวัวแล้วก็ปริมาณวัวที่ มัน แน่นอยู่ในเนี้ย
อืม
มันมีเยอะอยู่แล้วเนี่ยในเมืองไทยเนี่ย
ครับผม
มันก็หาทางไปยากอยู่แล้วราคาก็ไม่ได้ใช่ไหมราคาก็ต่ำที่สุดในรอบ
ครับ
20-30 ปีที่เคยเป็นมาเนี่ย
ครับผม
แล้วถ้ารัฐยังจะมีนโยบาย ในการนำเข้าวัวจากต่างประเทศจากพม่าอะไรเนี่ยมองไม่เห็นข้อดีอะไรเลยนะฮะ
อืม
ในการกระทำนี้แม้แต่จะมี แนวความคิดอันหนึ่งบอกมาพร้อมกันว่าทั้งนี้ทั้งนั้นจะไม่ไปกระทบ
ครับผม
ต่อ ต่อผู้ที่เลี้ยงวัวอยู่เดิมเนี่ย
อืม
มันจะไม่กระทบได้ไง
ครับผม
เพราะเรามองดูแป๊บเราก็
รู้เลย
กระทบแน่ๆ
ครับ
เพราะของเราเนี่ยไปดูตามตลาดวัวราคามันก็ไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ผมเห็นเขาขายกันกิโลละ65-70เงี้ยมันก็ต่ำมากๆอยู่แล้ว
ครับผม ถูกมากครับ
ต่ำมากไปไม่ได้อันนี้ก็น่าเป็นห่วงเกษตรกรรากหญ้า
จำนวนวัวตอนนี้ประมาณ 9,900,000 ตัวนะครับผม
9 ล้าน 9 ล้านก็แสนตัวเนี่ย
เยอะมากครับ
มันจะไปทางไหนใช่ไหม
ครับผม
ถ้ารัฐจะมีนโยบายในการ export วัวหรือการส่งออกเนี่ยก็น่าจะทำวัว ของไทยก่อนใช่ไหม
ครับ
แล้วถ้ามันหมดหรือไม่พอเนี่ยก็ไปนำเข้าวัวของต่างประเทศมาทำต่อก็ได้
อืม
ทำแบบนี้มันคล้ายๆว่ามันผลประโยชน์มันไปเข้าใครใช่ไหม
อืม
อย่างเงี้ย ถึงรัฐบาลถึงมีนโยบายมาอย่างนี้แต่สำหรับเกษตรกรรากหญ้า มันเข้าจุดที่ต้องใช้คำว่าอัตตาหิอัตโนนาโถในความคิดผมนะตนแลเป็นที่พึ่งของตนซะแล้วเนี่ย
ครับผม อืม
พอเราหลวมตัวมาเส้นทางนี้
ครับผม
แต่เท่าที่มองดูในสายตาอย่างของผมนะผมคิดว่า เส้นทางที่เราเลือกเดินเนี่ยไปมันก็ ถ้าเรามีวัวอยู่ในกำมือแล้วเราหาขายในราคาที่ดีผมควรไม่ได้เราก็เรียกว่าไปไม่รอดใช่ไหมไปไม่ได้
ครับผมใช่ครับ
เราน่าจะมองหาวิธีทางออกแล้ว
ครับ
นะ
วันก่อนผมเห็นมีสมาคม Beef Master นะครับผมไปยื่นเรื่องว่าของงดการนำเข้าวัวพม่าแต่ว่าตอนนี้คือปลดล็อกไปแล้ว
ก็ ไอ ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยหรือฝ่ายเกษตรกรรากหญ้าต่างๆเนี่ย จะยื่นเรื่องเพื่อแสดงความคิดเห็นไม่เห็นชอบหรือคัดค้านยังไงก็ สามารถแสดงความคิดเห็นอย่างนี้ได้
ครับผม
แต่ในเรื่องของการใช้อำนาจเป็นเรื่องของ ฝ่ายที่เขามีอำนาจฝ่ายภาครัฐนะเนาะเป็น
ครับ
ของกระทรวงเกษตรก็ทำ
ครับ
ของกรมปศุสัตว์ก็ทำอย่างเงี้ย เราคงทำอะไร ไปไม่ได้มากกว่านี้
ครับผม
ทีนี้สำหรับเกษตรกรถ้าผมเป็นเกษตรกรผมจะหาวิธีดิ้นเพื่อเอาตัวเองรอดเหมือนกันผมมีเยอะเกินไปตอนนี้
ครับผม
ผมจะทำยังไง
คุณครูครับผมขอแทรกหน่อยบางทีผมกับคุณครูก็ได้แค่พูดแต่ก็ดีกว่าไม่ได้พูดนะ
รัฐบาลก็ต้องฟังว่ารัฐบาลก็มาจากประชาชนแต่รัฐบาลของเราประเทศของเราเราก็รู้เรามาแบบไหนใช่ไหม
ครับผม
เราได้สสกันมาแบบไหนจะพูดกันว่ามันอยู่ในระดับ สีเทาสีขาวสีดำเนี่ยมันอยู่สีอะไรการนำเข้าเนี่ยผลประโยชน์มันจะเกิดกับใครเพราะมันไม่เกิดแก่เกษตรกรรากหญ้าซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ใช่ไหม
ครับผม
ประเทศไทยของเรามันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือกฎหมายมันไม่มีเพื่อคุ้มครอง คนจนใช่ไหม
ครับผม
พวกเลี้ยงวัวพวกอะไรเงี้ย
อืม
ก็สู้กันมาด้วยตัวเองแต่กฎหมายมันไปเอื้อต่อกลุ่มทุนใหญ่อย่างเช่นภาคการท่องเที่ยวภาคอุตสาหกรรมอะไรเงี้ย
ครับผม
เนี่ย แต่ภาคเกษตรรากหญ้าเนี่ยไม่มีกฎหมายที่ดีมาคุ้มครองเกษตรกรก็สู้ด้วยตัวเองมาตลอดแล้วแต่โชควาสนาพาไป
ครับ
แล้วในทางธรรมชาติก็ต้องประสบปัญหาหลายอย่างอย่างเช่น
ภัยแล้ง
ไฟแรงบ้างฝนตกมากความร้อนมากเกินไปปีนี้เห็นไหมล่ะ
หนักมากครับปีนี้ครับ
วัวก็แทบจะไม่มีอะไรจะกิน นะ
ครับผม
นี่ฝนก็เริ่มตกแต่ตกยังไม่จริงนะเริ่มตกนิดหน่อยๆเป็นผมนะผมต้องดิ้นหาทางไปก่อนเลย
ครับผม ครับ
ดิ้นหาทางเอาตัวรอดอย่างเช่น ถ้าตัดสินใจช้าไปนะในการปล่อยวัวนะถ้าเรามีเป็นร้อยเนี่ย
นิดนึง ครับ
แล้วมันไปไม่ได้เนี่ยเราก็ควรจะปล่อยออกบ้างใช่ไหม
อืม ครับ
เหลือสัก50เหลือสัก25ถ้าเราอุ้มไว้ทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวมันจะล้มไปทั้งแถบนะ
ครับผม
เพราะในการที่เราเลี้ยงวัวประคองวัวไว้เป็นจำนวนตามเท่าเดิมที่เราคิดนะมันอาจจะเป็นไปไม่ได้ถ้ามันมากเกินไปเราต้องดูแลมันใช่ไหม
ครับผม
ค่ายารักษาโรคค่าอาหารเสริมอะไรเงี้ยค่าเกลือแร่ เราก็ต้องลดปริมาณแล้วเก็บไว้ส่วนหนึ่งเพื่อเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพื่อรอโอกาสต่อไปข้างหน้าแต่จะอุ้มไว้ทั้งหมดผมว่า
ครับ ไม่ไหว
ไม่ไหวนะ
อืมบางคนถึงขนาดว่าต้องกัดฟันในการขายวัวเลยครับครูเพราะว่าไม่มีอะไรให้กินนะอันนี้คือคุยตรงๆนะครับบางคนไม่มีตังค์นะ
ก็ ถ้าขายช้าไปนะ ไม่ทันอีกนะ
ไม่ทันอีกวัวล้มก็มี
ขายช้ายิ่งจะเจ๊งไปอีก
ครับผม
แต่ไอ้เร็วหรือช้านี่ต้องคิดเอง
อืม
ต้องวิเคราะห์และคิดเอง
ครับ
แล้วไม่มีใครมาช่วยได้เลย
งั้นผมขอถามนี้ครับครู ข้อเสียของการนำวัวพม่าเข้ามาในไทยเนี่ยมีอะไรบ้างในส่วนตัวของคุณครูก็ได้ครับ
ก็มันจะนำโรคเข้ามาก็อาจจะเป็นไปได้โรคเท้าเปื่อยปากเปื่อยโรค
นำโรคเข้ามา ครับผม
lumpy skin เหมือนอย่างรอบที่แล้วใช่ไหม
อืม ครับผม
ที่ว่าเล็ดลอดมา lumpy skin ของผมก็ได้รับผลกระทบนิดหน่อย
นิดหน่อยครับผม
เนี่ย ซึ่งโรคต่างๆมัน ก็การควบคุมต่างประเทศของเขามันก็ไม่ดีเท่าของเราอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
เนี่ย แล้วก็ในเรื่องของ การจะมากดราคาวัวของเราในแบบเดียวกันให้มันต่ำลงเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วอันนี้กระทบเต็มๆเนี่ยสำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลยนะ
อันนี้คือตรงๆอยู่แล้ว ครับผม
เกษตรกร ก็ทำอะไรไม่ได้มีแต่บ่นเนี่ยอะไรเหมือนที่ผมกำลังพูดอยู่อย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจเหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมพูดเนี่ยไม่ได้ให้เกษตรกรยอมแพ้นะให้สู้ต่อไปแต่หาวิธีการให้ตัวเองอยู่รอดให้ได้ซะก่อนในสถานการณ์ที่มันเป็นวิกฤตอย่างเงี้ย
อืม ครับผม
ไม่ใช่ถอดใจทิ้งไปเลยมันก็เป็นการเสียโอกาสมันกว่าจะมีวัวได้กว่าจะมีอะไรใช้เวลาหลายปีใช่ไหม จบการศึกษามาผมต้องการทำงานเชิงมหภาค เป็นอยากเป็นสสเป็นรัฐมนตรีเข้าเหมือนกันแต่เป็นไม่ได้
ครับผม
สุดท้ายผมเกษียณมาแล้วผมก็มาทำในเชิงจุลภาคที่มันเล็กๆที่ปัจจัยไปภายนอกเนี่ยมายุ่งกับผมไม่ได้
ครับ อืม
แต่ในเรื่องของเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวแบบจำนวนมากเป็นรากหญ้าอย่างเงี้ยพอมันมีปัจจัยภายนอกเข้ามารุมเร้ามันไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้
ครับผม อืม
ก็เป็นปัญหาปวดกระบาลมากนะ
ครับผมอ่า
เนี่ย ก็มี มองมืดแปดด้านมืดตึ๊บเลยนะ
ครับผม
เราก็ไม่เห็นว่าจะน่าจะเป็นนโยบายที่ให้ความหวังแก่ บ้านเมืองของเราสักเท่าไหร่นะถ้าจะเป็นในรูปแบบนี้
ครับ อืม
มีแต่เราต้องรอการเลือกตั้งครั้งใหม่อย่างเดียวเกษตรกรก็ทำได้แค่นี้
มีคนแซวถึงขนาดว่าตอนเนี้ยอยากจะพัฒนาให้เป็นวัวแบบพม่าแล้วอยากซื้อพ่อพันธุ์พม่ามาพัฒนาในไทยแล้ว
อันนี้คือเป็นคำพูดเสียดสีเนาะ
ครับผม
คำพูดเสียดสีซึ่ง มาจากความเจ็บปวดส่วนลึกของจิตใจน่าเห็นใจ
ราคาวัวนี่ลงแน่นอน
ก็ ราคานี่มันไม่ได้อยู่แล้ว
ครับผม
ถ้าเอาเข้ามานะ
อืม
คือกำลังจะดีอยู่ใช่ไหม
ครับผม
ที่ตอนไม่มีข่าวเรื่องประเด็นเรื่องปลดล็อกวัวพม่านะอันนั้นกำลังจะดีนะ
ครับผม ครับ
ก็ขยับขึ้นมานิดๆในความรู้สึกนะแต่ว่าพอเอาไอ้นี้มาปั๊บ
ครับผมขยับขึ้นมาจริงครับ
ความรู้สึกวูบลงไปอีกแล้ว
ครับ
นะ ก็ต้องรอผลของมันนะว่าเขาจะทำได้ในขอบเขตมากกว้างมากน้อยขนาดไหนเครือข่ายที่เขาจะนำเข้าวัวพม่านะ
ครับผม
คงจะเกิดประโยชน์กับคนกลุ่มหนึ่งแต่ไม่ได้ทั้งหมดถ้าจะเกิดประโยชน์ต่อคนกลุ่มใหญ่ต้องมองเกษตรกรรากหญ้าที่เขาเลี้ยงวัวอยู่แล้วเดิมเนี่ย
ครับผม
อันนี้ต้องให้ความสำคัญตรงนี้นี่ผมพยายามจะถามพวกที่เขาอยู่ในวงการวัวก็ยังไม่ได้รับคำตอบเนาะ
อืม
ตอนแรกก็ไปเห็นไปร่วมประชุมไปอะไรกับเขา
ครับผม
ประชุมกับเขาแล้วมีแนวความคิดมาว่าคงจะดีขึ้นว่า คณะรัฐมนตรีชุดนี้เขาจะทำจริง
อืม
พอสักประเดี๋ยวอีกไม่กี่วันออกมาปลดล็อกวัว ว่าจะนำเข้าวัวพม่าได้ โหยหวนเลยแหละโหยหวน
<laughs> หอยหวนเลย
มาพร้อมหลังพอไอ้ความร้อนของฤดูร้อนหมดไปนะ
ครับ
ไอ้ข่าวนี้มาเลย
ร้อนต่ออีก
ร้อนยิ่งกว่าเดิมอีก
ครับผม
สำหรับตัวผมก็เลี้ยงวัวอเมริกันบราห์มันเลือดร้อยแล้วผมก็ไม่จำเป็นด้านการเงินนะ
ครับ
ผมเลี้ยงเพื่อความสุขความสวยงาม
ความสุขของตัวเอง
พอมีความสุขผมก็จบแล้ว
ครับผม
ส่วนผมจะไปขายได้เงินหรือไม่ได้เงินผม ก็ถือว่าผมจบแล้ว
ครับผม
ส่วนได้เงินก็ดีไม่ได้เงินผมก็ไม่เดือดร้อน
อ่า อันนี้คือคุณครูแกมาพูดถึงแทนพี่น้องประชาชนครับผมอยากให้ฟังพี่น้องประชาชนบ้างครับผม
ก็ เกษตรกรเนี่ยต้องรู้ตัวเองด้วยว่าประเทศของเราเนี่ยมันไม่มีกฎหมายที่คุ้มครองพวกเรา
ครับ
เพราะเราไม่ได้รวมกลุ่มกันจริงเรามีคะแนนมีสิทธิ์มีเสียงเนี่ยแต่เราเอาไปให้ใครใช่ไหม แล้วเมื่อเขาได้ไปเขากลับมาดูเราไหมใช่ไหม
อืม
อย่างเงี้ยแล้ววิธีการที่เขาได้ไปเขาเอาอะไรมาแลกกับเราอย่างเงี้ย มันประเทศไทยเนี่ยมันอย่างเงี้ยมันรู้ไปแล้ว ถ้าผมเป็นหนุ่ม ผมเคยไปอยู่เมืองนอกเนาะ
ครับผม
สองรอบสามรอบเนี่ย ถ้าผมเป็นหนุ่มผมคงจะ ไม่อยู่เหมือนกันแล้ว ทีนี้ผมแก่แล้วผมก็มีวิธีปรับตัวเอง
ครับผม
ปรับตัวเองผมปรับสิ่งแวดล้อมไม่ได้ผมก็ปรับที่ตัวเอง
ปรับตัวเอง
แต่ความจริงโลกของเรามันไม่ควรจะอย่างนี้หรอกโลกของเรามันควรน่าจะมีความดีความจริงความงามเข้ามาเป็นกรอบใหญ่ใช่ไหม
ครับผม ครับ
ได้ผู้นำดีๆได้
อืม
รัฐบาลดีๆเข้ามา ชี้นำประชาชนเข้ามานำประชาชนนำประเทศชาติให้มีความเจริญก้าวหน้าประเทศของเรามันมีเป็นประเทศเกษตรกรนะเนาะมีทำไร่ทำนาปลูกผักเลี้ยงสัตว์ก็มีอยู่แค่นี้
ครับ ครับ
ถ้าไม่ดูแล พี่น้องบองบะโอนพี่น้อง ที่ทำอาชีพอย่างนี้แล้วใครจะมาผลิตอาหารให้เรากินนะ
ครับผม
ไม่ดูแลให้ดีๆอย่าปล่อยให้ตาย
ครับ
หรือจะเอาเข้าไปทำงานโรงงานอุตสาหกรรมหมด แล้วจะกินอะไรใครจะมาปลูกผักให้กินใครจะมาเลี้ยงวัว
คุณครูครับผมมองว่าถ้าทำแบบจริงใจอ่ะผมว่ามันง่ายมากเลยนะแต่ว่าเราทำให้มันยากเองอ่ะ
ลำ มันง่ายแต่ว่า ก็ผลประโยชน์ไงแต่งานนี้ไม่ได้เข้ากระเป๋าเกษตรกรพี่น้อง
ครับผม
ผู้เลี้ยงวัวที่เป็นรากหญ้าทั้งหลายไม่ได้กับเขาหรอกสำหรับ Pasana Ranch เนี่ยตอนนี้ยังไม่มีสินค้าจำหน่าย ผลิตไม่ทันกับสถานการณ์
ครับผม
ราคาลูกวัวเลือดร้อยยังพอได้
อืม
คืองบลงทุนของผมไม่มีแล้วที่ลงทุนมานี่ผมถือว่าของผมลงทุนไปผมก็ได้อยู่ไปชั่วนาตปีใช่ไหม
ครับ
ที่สร้างเป็นรั้วเป็นนี่โรงเรือนเป็นอะไรเงี้ย แต่ต่อไปนี้ผมมีแต่คอยเก็บผลผลิตขายแต่
ครับผม
มันวัวยังไม่คลอดวัวจะคลอดมันก็ต้องอาศัย9
อืม
เดือนนะ9 เดือนเลี้ยงไปอีก6 เดือนจึงขายได้
ครับ
หนึ่งรอบของการผลผลิตมันก็ต้อง ปีครึ่งหรืออะไรขึ้นไปเงี้ย
ครับผม
ถ้ามีเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันถ้าเลี้ยงวัวเลี้ยงสัตว์นะแล้วได้ความสุขผมจบแล้ว
ครับผม
หรือผมจะไม่เลี้ยงก็ได้ผมไปเลี้ยงควายก็ได้
อ่า
หรือไปเลี้ยงชาโลเล่หรือไปเลี้ยงแองกัสก็ได้
ครับผม
ถ้าพวกนั้นมันดีนะ
อืม
แต่เกษตรกรพี่น้องรากหญ้าถ้าไม่ทำแบบผมไม่ได้นะก็อาจจะไปเลี้ยงวัววากิวก็ได้ถ้ามีทุนหน่อยนะ
ครับผม ครับ
วากิวตลาดบนเนี่ยตลาดพรีเมียมไปได้
ไปได้ครับ
แองกัสก็ยังไปได้นะ
ครับผม
แต่พี่น้องก็ ทุนไม่มีข้อจำกัดโน่นนี้ทำอย่างเขาไม่ได้ก็มากอดอยู่ไอ้วัวไทกี้ไทกระโดน
ครับผม ครับ
แล้วกอดอยู่เยอะซะด้วยนะ <laughs> เป็น50เป็น100แล้วรอเมื่อไหร่มันจะขึ้นเนาะ
ครับ ครับผม
หญ้าก็จะไม่มีให้กินแล้วเงี้ย ก็อัตตาเหียอัตโนนาโถแหละ ทำอะไรก็ต้องช่วยตัวเองว่าไม่อย่าหวังว่าใครจะมาช่วยอย่าลืม การยืมจมูกคนอื่นมาหายใจไม่มีหรอก
ครับผม
นะแล้วก็อย่าไปประมาท นะเอาเฉพาะแค่ตัวเองไม่เดือดร้อนที่ปัจจัยภายนอกเนี่ยมายุ่งกับเราไม่ได้ อย่างผมก็อยู่แบบง่ายๆปัจจัยภายนอกยุ่งไม่ได้ใครจะเปลี่ยนแปลงไงผมก็ประชาธิปไตยบนยอดหญ้าอยู่ใน 44 ไร่ของผม
ครับ นี่ ครับผม
ก็ไม่เดือดร้อน
ครับ
วัวผมจะขายไม่ขายก็ได้
นี่
ขายหมื่นก็ได้ขายแสนก็ได้
ครับผม
ไปอย่างนั้นเลยวัวเลือดร้อยที่ผมทำอยู่ไม่ดีผมก็เลิกอีกใช่ไหมผมก็ไปเลี้ยงอย่างอื่นเลี้ยงควายเลี้ยงอะไรไปนะแต่ตอนนี้มันยังพอไปได้ขอให้พี่น้องมีกำลังใจต่อสู้แล้วกันอย่างนั้น
ครับผม อืม
นะจาก Pasana Ranch จากใจมีความเป็นห่วงครับ
ขอบคุณคุณครูครับ